สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมTOOMTAM TEERAPONG นะครับกับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลย ทางนี้ครับ <laughs> มาโอเคครับ ได้ โอเคครับ ยกแขนสองข้างขึ้นมาครับ หายใจเข้าลึกๆครับ ขอซาวเสียงหน่อยครับ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าครับ เป่าลมออกยาวๆ อีกหนึ่งลมหายใจครับ มือสองข้างประสานกันไว้เหยียดขึ้นครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เอียงขวาครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาครับ เอียงซ้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ยกลำตัวขึ้นมา หายใจเข้าลึก หายใจออกพับข้อศอกขวา มือซ้ายออกแรงดึง โอเคครับ ยกแขนสองข้างขึ้นมาครับ หายใจเข้าครับ พับข้อศอกซ้าย มือขวาออกแรงดึงครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกแขนขึ้นมา หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ ลดแขนลงมาที่ระดับไหล่ครับ พับแขนขวามาทางด้านซ้ายครับ แขนซ้ายสอดใต้ข้อศอกขวาครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เหยียดแขนออกไปด้านข้างครับ พับแขนข้างซ้ายมา แขนขวาสอดใต้ข้อศอกซ้าย สาม สอง หนึ่ง โอเค เหยียดแขนออกไปด้านข้างครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกมือสองข้างประสานด้านหน้าครับ โก่งหลังเขม่าหน้าท้องคางชิดอก สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา มือสองข้างประสานด้านหลังยืดอกให้สะบักสองข้างชิดติดกัน สอง หนึ่ง โอเคครับ ค่อยๆปล่อยไหลมา เหยียดแขนออกไปด้านข้างครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ ดันสะโพกดันก้นด้านหลังครับ เข่าไม่เลยปลายเท้า มือสองข้างวางที่เข่าครับ กดไหล่ขวา สอง หนึ่ง ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา กดไหล่ซ้ายครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา กดลำตัวด้านหน้าครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ค่อยๆยกลำตัวขึ้น หายใจเข้าครับ หายใจออก หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก หายใจเข้าครับ เป่าลมออก โอเค ย่ำเท้า ไปเรื่อยๆครับ ขวาซ้าย ขวา ขวาซ้าย ขวา สาม สอง แยกขามา หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ซ้ายแตะไป แตะ แตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะโยกแห้งหนึ่งแปด โอเค ยักไหล่ขวาขึ้นมาเกร็งหน้าท้องไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสองไหล่พร้อมกัน หมุนแขนมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแขนขึ้นบน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสองแขนชกบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหุบศอกด้านหน้ามาแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพับแขนด้านหน้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดันศอกขึ้นมาแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคเบี่ยงแขนด้านข้างไป
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
หนึ่ง สอง สาม สี่
สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน
ห้า หก เจ็ด แปดพับขาด้านหลังมาแปด
ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม
เจ็ด หก ห้า
ชีวิตที่ไม่มีผู้ชาย
สี่ สาม
มันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
สอง หนึ่งเข่าด้านหน้ามา
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล
หนึ่ง สอง สาม
้ว
สี่
ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน
ห้า หก เจ็ด แปดแขนตั้งฉากมา
ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ด
แปด เจ็ด หก
เพราะเราเด็ดเกิ
ห้า
น หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า
สี่ สาม สอง หนึ่งวางส้นเท้าลงหนึ่ง
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
สอง สาม สี่ ห้า
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า
หก เจ็ด แปดผลักแขนบน
ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
แปด เจ็ด หก ห้า
แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
สี่ สาม สอง หนึ่งวางส้นเท้าด้านข้างมาหนึ่ง
ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือคนอื่นสวยได้แอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแขนออกด้านข้างไปแปด
ไผสิว่ามันนอกกะสร้างเฮาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่
เจ็ด หก ห้า
ไผบุรีมากันแล้วแต่
สี่ สาม
โนสนโนแค
สอง หนึ่งดันศอกขึ้นมา
ตัวแม่สยา
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคย่ำเท้ามา
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งแยกขามาสี่ สาม สองหนึ่งซ้ายแตะแตะ สอง สาม สี่โอเคเก่งหน้าท้องไหมครับสี่ สาม สอง หนึ่งตั้งการ์ดมา
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโพ
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคมาฮุบมาฮุบ สอง สาม สี่ ห้า
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือใจเธอคิดไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเอาอย่างมาแต่เงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึง
หก เจ็ด แปดมาเสยมา สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคโฮไว้ครับ สี่ สาม สอง หนึ่งต่อไป ศอกตัดมาเตรียมตัว
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโพน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคกระโดดเชือกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองจ็อกกิ้งมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองมาชิงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองสะบัดข้อมือบนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองยกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนลงมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนลงล่างมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสองเหนื่อยกันหรือยังครับ ถ้ายังขอเสียงหน่อยเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองจ็อกกิ้งมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองมาชิงมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองโอเคแยกขามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองซ้ายแทบป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองหมุนข้อมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนชกข้างข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองชกบน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองสองแขนชกบนหนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเข่าสูงมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองวางส้นเท้าลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนบนมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเตะขาด้านหน้าเบาๆ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสอง marching มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแยกขา squat มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองอีกหนึ่งรอบเข่าไม่เลยปลายเท้านะครับดันสะโพกดันก้นด้านหลังย่อ ไปเรื่อยๆครับ อ่ะจ็อกกิ้งมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองย้ำเท้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเข่าสูงอีกรอบไปหนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนบนมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ไม่ไปอย่าฝืนนะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย สองวางส้นเท้าลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองจ็อกกิ้งมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองชวิตมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนบนมา หนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองยัดแขนขึ้นลง หนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนด้านหน้ามา สี่สามสองจ็อกกิ้งมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสอง marching มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองสะบัดข้อมือบน ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนลงมา หนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสอง easy walk มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองย่อย่อมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองหมุนข้อมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเหวี่ยงแขนด้านข้างมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองโอเคโฮไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองเปลี่ยนขามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง หน้าหน้าหลังหลังหน้าหน้าหลังหลัง <laughs> โอเคย่อย่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองหมุนข้อมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเหวี่ยงแขนด้านข้างไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองโอเคโฮไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง เหนื่อยไหมครับถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยแล้ว เยี่ยมมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองแมมโบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองวัดแขนด้านข้างไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองแขนบนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองช้าช้าช้าหนึ่งสอง หนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองโอเคโฮไว้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ชวนฟัง กินแล้วมีพลัง หวันไหว
สาม
ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่าน
สี่ ห้า
อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา
หก เจ็ด
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
แปดโอเค
ลาลับ
โฮไว้ครับ
ก็แค่ลมพัดพาเธอหลงเข้ามา
สี่ สาม
อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา
สอง หนึ่งเปลี่ยนขามา
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
สี่ สอง
เธอจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
หนึ่ง สอง
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
สาม สี่
ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ห้า หก
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
เจ็ด แปดวาดแขนด้านข้างไป
คงไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหน
แปด เจ็ด หก ห้า
จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
สี่ สาม
จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง
สอง หนึ่งแขนบน
ที่เธอคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
ห้าหกเจ็ดสอง
ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ห้าหกเจ็ดสามสี่
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
สาม สองเชื่อเชื่อเชื่อ
คบซ้อน
ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองโหไว้ครับมา
เธอยังอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ชวนฟัง กินแล้วมีพลัง หวันไหว
ห้าหกเจ็ดสอง
ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่าน
ห้าหกเจ็ดสามสี่
อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา
สาม สองมาชิงมา
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอหลงเข้ามา
ห้าหกเจ็ดสอง
อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเว
ห้าหกเจ็ดสามสี่
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
สาม สองแยกขามา
จะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
ห้าหกเจ็ดสอง
ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ห้าหกเจ็ดสามสี่
และจะไม่เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจ
สาม สองซ้ายแตะไป
ที่จะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
ห้าหกเจ็ดสอง
ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ห้าหกเจ็ดสามสี่
และจะไม่เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจ
สาม สองหมุนข้อมือ
ก็ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหน
ห้าหกเจ็ดสอง
จะไม่ทราบเลยว่าจะอยู่กับใคร
ห้าหกเจ็ดสามสี่
จะพอเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง
สาม สองแขนตั้งฉากมา
ที่จะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
ห้าหกเจ็ดสอง
ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ห้าหกเจ็ดสามสี่
และจะไม่เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจ
สาม สองชกด้านข้าง
ก็ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหน
ห้าหกเจ็ดสอง
จะไม่ทราบเลยว่าจะอยู่กับใคร
ห้าหกเจ็ดสามสี่
จะพอเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง
สาม สองค่อยๆผ่อนแรงลง
ที่จะคบซ้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
น
ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองดันศอกขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองปลายเท้าแตะด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่ สามสองโอเคขอแรงลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองเหยียบให้เต็มเท้าครับยกแขนสองข้างขึ้นมาครับหายใจเข้าลึกๆครับ เป่าลมออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆครับ เป่าลมออก หายใจเข้าครับ เป่าลมออกยาวๆอีกสองลมหายใจครับหายใจเข้าลึกๆเป่าลมออกยาวๆรอบสุดท้ายครับมือสองข้างประสานกันไว้เหยียดขึ้นครับ สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเอียงขวายืดกล้ามเนื้อข้างลำตัวครับ สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาเอียงซ้ายครับ สาม สอง หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกครับพับข้อศอกขวามือซ้ายออกแรงดึงครับ สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับยกแขนสองข้างขึ้นมาพับข้อศอกข้างซ้ายมือขวาออกแรงดึง สาม สอง หนึ่งโอเคครับยกแขนสองข้างขึ้นครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกคว่ำฝ่ามือลง
สองคนลืมคำสัญญา เคยบอกน้องว่า
พับแขนขวามาทางด้านซ้ายครับแขนซ้ายสอดใต้ข้อศอกขวาครับ
สิพา น้อง ยาง
เหยียดแขนออกไปด้านข้าง
เริ่มต้น กันด้วยความ
หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกพับแขนซ้ายมา
หวัง แต่ก็พัง
สาม
ด้วยความเป็นจริง
สอง หนึ่งโอเคครับเหยียดแขนออกไปด้านข้างครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกครับมือสองข้างประสานด้านหน้าโกงหลังแขม่วหน้าท้องคางชิดอก
ฝันเอาไว้ ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา
สาม
ให้อยู่บน
สอง หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาแขนตึง
ดิน
กำ
น้ำตาก็ล้น
สอง
ฝนก็ริน
สาม สี่
หรือเพิ่นได้ยิน
ห้า
ก็เลยปลอบเฮา
หก เจ็ด แปดโอเคครับมือสองข้างประสานด้านหลังครับยืดอก
นั่งเศร้า คือคนสิ้นหวัง
สาม
อยู่ลำพัง
สอง
ด้วยความมึนเมา
หนึ่งโอเคเหยียดแขนออกไปด้านข้างครับคว่ำฝ่ามือลง
หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า
ยกแขนขวาขึ้นมาดึงศีรษะเอียงไปทางด้านซ้ายกระดกปลายนิ้วมือซ้ายขึ้นครับ
ก็ยังคงสั่ง
สาม
กล้าเว้าว่าบ่
สอง หนึ่งโอเคครับสลับข้างครับ
ส วง แยกระหว่างทางกับอ้ายสา
สอง และหนึ่งโอเคเหยียดแขนออกไปด้านข้างครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกครับเปิดปลายเท้าดันสะโพกดันก้นด้านหลังครับเข่าไม่เลยปลายเท้ามือวางที่เข่าครับ
ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคน ควง ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง
แขนตึงกดไหล่ขวาสายตามองผ่านไปที่ไหล่ซ้ายครับ
ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง
สาม สอง หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมากดไหล่ซ้ายสายตามองผ่านไปที่ไหล่ขวาครับ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา
สาม สอง
ปลายฟ้า
หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา
ให้เขา
กดลำตัวด้านหน้าครับยืดตัวขึ้นแขนตึง
บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง
สอง และหนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้าลึกๆครับ
ระหว่างทาง
เป่าลมออก
อ้ายมีความ
โอเคครับเลื่อนเท้าสองข้างชิดติดกันคว่ำฝ่ามือลง
สุขหลา ย ยังดีที่ได้เริ่มต้น
พับขาข้างขวาด้านหลังครับ ท่านใดทรงตัวไม่อยู่ไม่ต้องทำนะครับ
อ้ายเคยเป็นคน
เดี๋ยวบาดเจ็บได้นะครับ
อยู่เคียงข้างใจ
สอง หนึ่งโอเคครับยกเข่า ขึ้นมาด้านหน้าช้าๆ
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้
และหนึ่งครับวางส้นเท้าลงครับ
คงบ่แม่นอ้าย
ดันสะโพกดันก้นด้านหลังยกแขนสองข้างขึ้นบน
สิพาเจ้า
สาม
ยา
สอง หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกครับคว่ำฝ่ามือลงช้าๆพับขาข้างซ้ายด้านหลังครับ หนึ่งโอเคครับปล่อยเท้าลงครับยกเข่าขึ้นมาด้านหน้าครับ โอเค วางส้นเท้าดันสะโพกดันก้นด้านหลังย่อตัวลงยกแขนสอง
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา
สี่ สาม
ลายฟ้า
สอง
ให้เขาพา
หนึ่งค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆหายใจออก
ยาง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยั
หายใจเข้าครับ เป่าลมออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆครับ
ง ระหว่างทา ง อายมีความสุขเลยหลา
เป่าลมออก อีกสองลมหายใจครับ
ย
เป่าลมออกี
ยังด ที่ได้เริ่มต้น
รอบสุดท้ายหายใจเข้าครับ
อายเคยเป็นคน
หายใจออกครับมือลง สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ให้เราเองเด้อขอบคุณครับ
อยู่เคียงข้าง ใจ
ขอบคุณครับ
ลายฟ้าที่ฟ้าขีดเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้า
สำหรับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มอยู่ในถังน้ำแข็งนะครับอยู่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ อยู่หน้าอาคารนะครับ